ธนาคารอาคารสงเคราะห์เตรียมปล่อยสินเชื่อที่อยู่อาศัยอัตราดอกเบี้ยต่ำเพื่อกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์
นายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าได้มอบนโยบายให้ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.ปล่อยสินเชื่อที่อยู่อาศัยอัตราดอกเบี้ยต่ำในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท เพื่อกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์ให้ขยายตัวเพิ่มขึ้น พร้อมมอบแนวทางให้ธอส.ขยายระยะเวลาผ่อนชำระให้กับลูกค้าธอส.ออกไปอีก สิบ ปี จากบุคคลทั่วไปปกติได้ถึง เจ็ดสิบ ปี เปลี่ยนเป็น แปดสิบ ปี ส่วนลูกค้ากลุ่มสวัสดิการข้าราชการผ่อนได้ถึง แปดสิบห้า ปี เป็นมาตรการระยะสั้น ลดหนี้ทั้งระยะเวลาและเงื่อนไขการจ่ายให้ยืดหยุ่นขึ้นและสามารถให้ผู้กู้สามารถพักอาศัยอยู่ได้ต่อไป ซึ่งสามารถดำเนินการได้ทันที โดยไม่ต้องผ่านความเห็นชอบจากธนาคารแห่งประเทศไทย
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยเป็นชื่อธนาคารแล้วก็ภารกิจที่ได้รับมอบหมายมาจากภาครัฐบาลเนี่ยยาวนานเนี่ยชื่อบอกอยู่แล้วครับว่าดูแลอาคารของที่อยู่อาศัยของคนในประเทศวันนี้ที่อยู่อาศัยดูหนี้แล้วผมคำนวณเร็วๆน่าจะห้าล้านล้านกว่าเมื่อเทียบขนาดของเศรษฐกิจประมาณ สิบแปด สิบเก้า ล้านล้านก็อยู่ประมาณสักสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถามว่าเยอะไหมผมว่าไม่เยอะนะฮะแสดงว่ายังมีคนอยากได้บ้านอีกเยอะนะที่ซ่อนๆอยู่แต่เข้าไม่ถึงจริงๆมันน่าจะมากกว่านั้นก็แปลว่าอะไรครับแล้วก็สองคนที่อยากได้บ้านนี้ก็อยากจะผ่อนยาวๆด้วยผมไม่อยากจะผ่อนสิบปียี่สิบปีอนาคตอาจจะมากู้ตอนสามสิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้าอาจจะอยากผ่อนถึงเจ็ดสิบนั้นการผ่อนก็จะยาว
ด้านนายกมลภพวีรพละ กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดเผยว่า ธอส.พร้อมขานรับนโยบายดังกล่าว เตรียมปล่อยสินเชื่อให้ครอบคลุมลูกค้าผู้มีรายได้น้อย และกลุ่มเปราะบางไปจนถึงกลุ่มที่มีรายได้สูง ระดับวงเงินบ้าน สามล้าน เจ็ดล้านบาท และ สิบล้านบาท นภศร แก้วคำ รายงาน